สุขธรรมสวัสดีวันนี้ก็จะไปทำบุญดาร ที่บ้านนาก๊อกตะวันออกนะก็จะพาท่านชมทุ่ง ใน ทุ่งนาที่เขียวขจีแล้วก็หมู่บ้าน
ว่าทอง ท่องได้
จากวัดไป บ้านนาก๊อกตะวันออกนะทุกท่าน
ก็น่าบ่น
อ๋อได้ชายโชนไปไหนเนาะ
ก็น่าว่าใจ โอ้โห
อ๋อ อันนี้ก็ดูทุ่งนา ในยามที่ข้าว กำลังออกรวง
ที่บ้านนี้ได้นี่เชียนนี่
นี่ นี่สมาเนี่ย
ทางไปบ้านนาก๊อกกลางโอ้ย
มาบ้าน
สว่างเจริญเนาะคะนะ ลัง
เมื่อตันลงตาทรีกนารุกโรดสมาติเตรปากีเลยปรู
บรรยากาศที่ ไปบ้านนาก๊อกกลางนาก๊อกตอนออกยามข้าวเขียวขจีออกรวง
เนี่ยตัสรีบ้านที่
นะทุกท่าน
บ้านเป็นเรื่องทองครับ
เมื่อแต่จุนมันนี่
การจุนแน่นอน
เชียนกัดลี อันนี้ไง
โอ้เนาะสเรารอเนาะคะนะ
การจุนรอนี่ เนี่ย ตาสรีแน่นอน
เชียนข้อที่แต่ระบาลเลยเธอเด็กก็ขโมย
เออ พันบาท
ประมาณกี่เลยนะ
เมื่อกันเนี่ย
ช่วยเราตรงนี้มัวไม่ได้ไง เจียนดึงดึงนอเลยใช่ไหม
เอ้ก็มาดำสกายโทมันนะ
เมื่อขณะสมัยรู้ร้อน เนี่ยสมัยที่รู้ร้อน นี่สมัย ดูร้อน
โอ้ข้าวออกรวงสวยงาม
สมัย ยายทานบ้านนะบ้านที่สูง
บ้านนาก๊อกกลาง นาก๊อกกลาง ศาลา ประชาคมประจำหมู่บ้าน อันนี้ก็บ้านของชาวไร่ชาวนาญาติโยม บรรยากาศบ้านนาก๊อกกลาง นี่แดดส่องละ แล้วก็ทางคอนกรีต
อย่าคลอกนะคลอกคลอกคลอกกันนิ้วนั่น
ทางคอนกรีตก็
กันนิ้วจะรอบอยู่
ถึงหมู่บ้านถึงทุ่งนาเรียบร้อยหนทางสะดวกจากแต่ก่อนเป็นทางแดง อันนี้ก็จะเป็นทางคอนกรีต
นี่นอนติ
จมพอจะได้นึกว่าถึง
เล็กเธอไงเนาะถ้าตะกี้เธอตอนนี้หอยจานเล็กน้อยกี่เธอตอนเล็ก
คือเราจะข้างนอกสุดนะ
เธอจะดอลลาร์จอดอ่านหวย มันรู้ อันนาเดินยืนละอะไรเนี่ยเรียนเดี๋ยวมัวเรานี่ โอ้ผ่านจุดเว้ย
เราใช้
ครับแน่นอนจ้ะ
ចិត្តគេច្រើនចិត្តច្រើនចិត្ត
ยอต่อรถแต่ละช่วงแต่ละช่วงทันไหมนะ
แค่นั้น
อ๋อ
โอ้
คลุกคลัก
มันจะชอบเลย
สมมติตะไคร้ก็เก็บดะเก็บนี่ก็เก็บขยายก็ใส่กี่กินไหนจัดซอง
สลาย ส่งนี่อาบาลีเรานี่เนาะ
อ่า โอ้อันนี้น้ำล้นน้ำล้น
ในทางข้างกลมบ้านด้วย
นะ
มาข้างเลื่อยข้านั่น เนี่ยข้างเลื่อยที่จะสู้
ถูก
มาข้างเลื่อย
แต่ก็ปีที่แล้วน้ำท่วมปีนี้น้ำยังมาไม่เยอะ ตรงนี้ก็ทางคอนกรีตจากน้ำล้นไปบ้านนาก๊อกตะวันออก เป็นทางคอนกรีต
บงจะถอยหัวรอเนี่ย
ที่สะดวกสบาย
เอา
เบียนี่คือการพองนะเป็นนกเกี้ยงขึ้นเนี่ยเกินเงียมกันนะมารับลูกเลย
ไม่จะรอหรอก
เมียน
ตอนนี้บ้านนั่นไม่บ้านอาทิตย์ โอ้ยหลัง
ก็น้ำมาสนใจก็มัวกันเองมัน
หนุ่มไปบ้านเลยนั่นไม่บ้าน
เดี๋ยวใจเขียนนี้ละ YouTube เลยเนี่ย <laughs> อะไรสดเดี๋ยวสดๆเลย พูดจริงๆเลย
ถ้าที่โอ้ปรึกเรามือจัดดูแล อันนี้ อันนี้ดื้ออันนู้นดื้อจะรับลูก
ทำเรียน
แล้วก็วางแผนโนแมนเอาเด้ แบบ คือการแม่นนะ โยนหินถามทางแม่นนะจะเมื่อติงนางสนอาสาเตาแม่นนะ
เอา
เดี๋ยวเจรัว
มันเล่า
เดี๋ยวจะเป็นคลองแล้ว
เงินหมดอเนี่ยลืมอันดิ้งนี่ไฟอ่ะเฮ้ยลืมอ่ะ
ไม่เล่าเลย
ไม่มีคลองแล้ว ไงไปในคำตั้งก็จุกเนี่ยแม่นะ
เ
ใช้เอล รู้รถเลย มาทำบุญดาที่ศาลา บ้านนาก๊อกตะวันออกหมู่ 7ศรัทธาญาติโยมกำลังเตรียม ภัตตาหารอ้อสาธุ เตรียมประธานที่จะทำบุญกัน ในวันนี้นะ สาธุสาธุ บาทเข้ามาปันไหนพอย วันมันหอยบาท ใบหอยพอย นี่ก็เตรียมเนาะที่จะทำบุญกัน <laughs> ทำบุญดาที่บ้านนาก๊อกตะวันออก สาธุ เตรียมขนมนมเนยข้าวปลายาปลาปิ้ง ตอนนี้ทำบุญดาทำบุญอุทิศ ให้ ผู้ที่สร้างบ้านแปลงเมือง บรรพชนบรรพบุรุษนะที่ล่วงลับไป <laughs> บ้านนาก๊อกกลางนะทุกท่าน วันนี้ก็ช่วงเทศกาลบุญเดือน10นะก็การทำบุญ อุทิศและบรรพชน ของ ญาติโยมนะ ก็ยังคงไม่อยู่สมัยแต่ก่อนนะถึงวันพระใหญ่ก็จะนิมนต์พระคุณเจ้า มาทำบุญอุทิศ ที่ศาลาแต่ว่าเนื่องจากด้วยยุคสมัยแล้วก็พระคุณเจ้าในวัดน้อย นะก็เลยนะ ทุกวันพระไม่ได้มานะไม่ได้มาก็จะถึงวันแล้วก็จึงมีการนิมนต์พระคุณเจ้ามาทำบุญกัน บรรยากาศการทำบุญเนาะ ถวายภัตตาหารพระคุณเจ้าที่ศาลา ประจำหมู่บ้านนาตะวันออกนะทุกท่าน ในตอนนี้นะก็พิธีการสวดอุทิศ ในการเจริญพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติศีลานุสติ บ้านเลิกหมดเลย มัน พระกรองเลย การเตียนเบียนจะให้มันทำทายตะกรอยแล้วเนาะ
เกิดวันดพระครองล้นไหมสนี่
บรรยากาศการทำบุญของญาติโยมเนาะ
กังกรตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าแด่พระภิกษุสงฆ์ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหารกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์และความ
หลังจากที่ทำบุญ ถวายพระธรรมพระคุณเจ้าเสร็จแล้วญาติโยมก็ จะได้ทานข้าวกันเนาะ สาธุ โหบายโหบาย <laughs> โหบายจุบเนี่ย เจอปวดสนะสาธุ <laughs> สาธุสาธุ บ้านมีน้ำประปาด้วยบ้านเล็กๆแต่ว่ามีน้ำประปาคุณภาพ